Good morning จ้า สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้า ตื่นนอนเนี่ย 9 โมงเช้าของเนเธอร์แลนด์ วันนี้ก็อาหารเช้า ขนมปังจ้ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะดี ชีสอ่อนๆจ้ะ จะใส่เครื่องแบบทำกรอบๆ ปวดหัว ใส่จากเมื่อวานเนี่ยอากาศวันนี้เขาว่าเดี๋ยวจะลมพายุมาหนักเลยห้ามออกบ้านออกจากบ้าน ใส่เนยจ้ะ ทาเนยกับขนมปัง เป็นขนมปังปอนด์จ้ะ นึกอยากทำกรอบๆใส่ชีสอ่อนๆ กินแบบฝรั่งฝรั่งชีสอันใหญ่ๆบางๆจ้ะอุ๊ยตกแล้วไม่ค่อยจะดีเลยนะวันนี้ปวดหัวเดี๋ยวจะกินขนมปังอะไรเสร็จจะกินพาราสัก2 เม็ดใส่เครื่องอบจ้ะเครื่องอบก็เนี่ยชีสจ้าทำด้วยนมวัวจ้ะอร่อยที่สุดคือชีสของเนเธอร์แลนด์นะ อย่าลืมถ้าใครมาเที่ยวมาชิมใส่เครื่องอบละให้มันเหลืองๆ ขนมปัง ปิ้งใส่ชีสแล้วก็ตามด้วยกาแฟจ้ะ ร้อนๆวันนี้ ไล่หวัด เจ็บคอ พักผ่อนแล้ววันเนี้ย รู้สึกว่าจะเจ็บคอจังเลย นอนหลับหลับตื่นตื่นหายใจไม่ออก วันนี้ไม่ให้ดูหน้าหรอก วันนี้ไม่สวย ตื่นนอนใหม่ๆ สวัสดีตอนเช้าๆที่ของฮอลแลนด์นะจ๊ะ กาแฟร้อนๆจ้ะ มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ดูสิ เอาแล้ว อุ๊ย ร้อน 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 ใกล้เสร็จละ ชีสมันเยิ้มออกมาเป็นยางๆอร่อย สบายดีกันหรือเปล่าคะทุกๆคน อยู่ต่างประเทศ ดูแลตัวเองนะจ๊ะ ตอนนี้ก็หนาว เริ่มหนาวทุกวันทุกวันแล้วนะจ๊ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ได้ยินเสียง ชีสเดือดละ สุกแล้วจ้ะ ขนมปัง ชีสมันจะออกมาแล้วนะ น่ากินไหม น่าทานไหมเอ่ย มานะจ๊ะ เบรกฟาสต์ตอนเช้าจ้า แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ทำให้มันไว้ให้มันเย็นๆ ก่อน วันนี้ขอพักผ่อน จะไม่ออกไปข้างนอกแล้ว พอดีเขาประกาศ ที่เนเธอร์แลนด์ ข่าวเขาประกาศ ถ้าไม่จำเป็นห้ามออก ดีนะเนี่ย เมื่อวานออกไปหาซื้อผักซื้ออะไรไว้อะ เขาบอกว่าลมพายุจะหนักเลยวันนี้ เสร็จแล้วจ้ะ วันนี้ไม่ให้เห็นหน้า ให้เห็นแต่ชีวิตตี้กันแล้วกันนะจ๊ะ เนี่ย อาหารตอนเช้า ชีสกับขนมปัง ใส่เครื่องปิ้ง แล้วก็กาแฟร้อนๆ จ้ะ มาจ้า แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายคลิปว่าจะทำอะไรมั่ง แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำหรือเปล่า นะจ๊ะ รักและคิดถึงทุกๆ คนนะจ๊ะ รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ